หล่อเฮาเนาะ
เอ้ย ทีมงานเราครับ ไปเก็บเห็ดครับ ไปเก็บเห็ดกับไปไต่อึ่งครับ เก็บเห็ดกับไต่อึ่ง โอ้โห เป็นไงล่ะครับ นี่ครับ นำทีมข้างหน้าครับ ไปแล้วครับ โดยขับรถซาเล้งนะครับ ไต่อึ่งมาแล้วล่ะ ฮ้องโอกเอกโอกเอกโอกเอกอยู่ นี่ครับ พนักงานขับรถเรานะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่
เดี๋ยวไลฟ์สดเลยดิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊กครับ วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันครับ ตอนกลางคืนนะครับ ที่จังหวัดยโสธร ติดตามรับชมได้เด้อพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปนำกัน มันสิมีเห็ดบ่ ผมก็บ่เคยมาหาดอกยามมื้อคืน แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันออกยามมื้อคืนว่าซั่น ก็เลยพากันมา มันสิมีเห็ดบ่ ไปนำกันพี่น้อง อู้ เพีย พี่น้อง เพีย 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 โอ้ ดอกบักอย่างใหญ่เลยพุ้นน่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยัง
ไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันอยู่นำตอ มันอยู่นำโพนจั่งซี้พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ดอกบักใหญ่
เดี๋ยว
ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่
ไปอ่างเนี่ยติล่ะ
ปื๊ด ป้า เนี่ยมันอยู่นำโขดโพนจั่งซี้ นี่ สองดอกแรกพี่น้อง เอาไป ติดตามรับชมได้ครับ ไปนำกัน เรื่อยๆ เรื่อยๆ เบิ่งดู มันโคนมัน แง่งเข้าไปมันจะเห็นสีขาวเล่นบ่ อู้ แมงอันนี้หลายปะ ขาวของมัน เห็ดกะเลย โอ้ นี่เด้ แม่นบ่นี่ เห็ดนะ นี่ดิ เห็ด เห็ด เนี่ย พี่น้อง เนี่ย เห็ดเด้นี่ จักเห็ดอิหยังผมบ่ฮู้เลย เนี่ย เห็ดอิหยังวะ ฮะ อันนี้ก็บ่ฮู้กันว่าเห็ดหยังเนี่ย เออ ไอเห็ดสีชมพู
อันนี้เห็ดบ่แม่น
เห็ดไตเบี้ยติ
เออ
เอ้า โอ้ เห็ดไตเบี้ยพี่น้อง ลืมผิด อ๋อ พี่น้อง เห็นแล้ว นี่ เห็ด เห็ด นี่ เห็ด นี่ครับ เห็ดหยังก่อ
เห็ดไข่
เห็ดไข่
พุ่นไปเก็บน้ำกัน
เห็ดไข่ เห็ดใครไม่รู้ เราเอาแล้ว ได้อีกแล้วครับ มันกำลังหัว กำลังขึ้น นี่ ไม้จิ้ม มีจิ้ม อ๋อ ขึ้นมา
เห็ดตะไคร้มันบ่ได้ดอกนึง
เฮ้ย
ปาดขาหน่อย ปาดขาก่อน
ก็เอาใส่หัว
ถนัด
แบกใส่หัว
เปิดเพิ่งมา หมดเด้
ไปแล้ว
นั่นล่ะ
เส
นั่นน่ะคือ นี่
โอ้ นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่อะ เห็ด โอเคครับ
มันต้องเอาแบบใส่หัวให้แต่มันจังเห็น
เห็นบ่
กินได้บ่ล่ะนี่ เนี่ย
โอ้ มันไม่ได้ออก มันออกอยู่ข้างโพน
ออกอยู่ข้างโพน
ปลาหยางก็เลยออกไง มันออกรัศมีกว้างเติบเป็น 4-5 เมตร
แจ๋ว แจ๋ว เดี๋ยวได้หลายตัว ตัวนี้ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ หลายแล้ว หลายแล้ว โอ้ นี่ดิ นี่ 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 พี่น้อง ปึ๊บ พี่เฮ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นจ๋าๆ เลย นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ คือดอกใหญ่แต่ดอกนี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห
ดอกใหญ่ๆ ครับ ไปนำกันครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ดอกน้อย
นี่ นี่ นี่
โอ้ ดอกน้อยบ่เอา เก็บไว้
ได้อีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ
นั่นเด้ ขาวชุนๆ เห็ดละโงกปะ เห็ดไข่ดีเว้ย เห็ดอะไร โอ้ เห็ดไข่ดอกนี้ มันขา มันขา
เห็ดไข่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ
ไข่ ออกมาพูด
ไป
ที่แล้วก็ดอกนี่
ไปเรื่อยๆ ครับ มา มาตามมาครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ กระต่าย
อยู่นำตีนโพน อยู่นำตีนโพนครับ นี่เด้เฮ้ย ดอกหนึ่งเฮ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง
เห็ดอะไร เห็ดแดง
เห็ดออกแล้ว นี่ครับ เบิ่งในกระตาพี่น้องนี่ได้อยู่เด้ พอได้จักหน่อยอยู่ครับ เอาไปติดตามชม ไปเรื่อยๆครับ ไปนำกันครับ เจออีกแล้ว ส่องไปเจอเลย ขาวจั๊วะอยู่ตัว เนี่ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว เนี่ย นี่ครับ ปึ๊บ ใส่กระตาลงไป
ปาด
ใช้ด้วยนี่
หลานคือตาดี
ปื๊ด พุ้นน่ะ เต็ม อันนี้ก็เต็มตะกร้า โอ้โห
สายเปย์
สายเปย์
เขาบอกเลยสายเปย์
เฮ้ย นี่เฮ้ย เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ เห็ด เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ด
อุ้ย
เอียง
กะกือเจ้าของขอซะ
ช่วยครับ โอเค โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ใหญ่เลยนี่ครับ ชุบ นี่ดอกหนึ่ง ชุบ นี่เบิ่งครับ อัปเดตในกระตาเฮา ไปครับ ไปนำกัน ไปเรื่อยๆครับ
ได้ดอกหนึ่ง
ได้อยู่ ได้ดอกหนึ่งอยู่ เอ้า เจอพอดีครับ เจอพอดี โอ้โห กำลังขึ้น นี่ครับ กำลังขึ้น
กำลังโผล่
มันกำลังโผล่ขึ้น แม่นบ่ แม่นเห็ดบ่ แม่น โอเค
สอง อุ้ย สองดอก
สองดอกติดกัน
อึ่ง อึ่ง
ใส่อึ่ง
นี่ อึ่ง อึ่ง
โอ้ เห็นฮอดอึ่งครับ พุ้นน่ะ ปั๊บ เรียบร้อย
อึ่งไข่
อึ่งไข่ด้วย เห็นแต่ท้องมันครับ พุ้นน่ะ
ท้องไข่อึ่งลึงอยู่พุ้น ไปซื้อโลละ 400 อึ่งอันนี้ล่ะ
อึ่งยางด้วย
เด้ แม่นบ่ กินได้อยู่บ่
อ่ะ แม่น ไต่น้ำข้างถนนนั่นนี่
โอ้ เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ
กำลังขึ้นหน่อย
กำลังสิขึ้น ดอกน้อยๆมันกำลังสิโผล่ขึ้นครับ นี่เด้ดอกหนึ่งเฮ้ย นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง
เกือบเท่า ฝน
ไปครับ ไปต่อครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่ครับ เจออีกแล้วดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย
ถึกฝนถึกฝน
แทงเข้าไป นี่ครับ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเลย เห็ด
เดี๋ยวบ่ดีมันบ่เห็นเด้
เนี่ย โอ้ ตาบ่ดีนี่บ่เห็นเด้นี่พุ่นน่ะ
เบิ่งบ่ดีนี่เกือบบ่ได้เลยนะ โอ้ ถึกฝน
โอ้ เห็ดหยังก่อน
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้ <laughs> เห็ดไข่ เห็ดเรานี่แหละ ไป
ไปออกนะ ขาเนี่ย
ไปครับ วันนี้ได้แค่นี้นะครับ
ต่อ
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย